โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์ แบงค์นะครับตัวมือ อ่ะทุกคนมาดูกันนะครับว่า ตัวที่ผมได้คือตัวอะไร สดสดร้อนๆเลยครับผม นี่นะ Titan Clover Man รีวิวตัวละครครับคลิปนี้นี่ครับ ไปดูที่โหมดนี้แล้วกัน City Farm แล้วกันนะครับทุกคนเราก็มาเล่นที่โหมด นะครับผมอ่ะ hard เลยแล้วกันนะครับ จริงๆก็ต้องอ่ะโหมดนี้ก็ได้ นะครับแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ 15 นาที เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า Titan Clover Man โหดหรือเปล่า และเป็น AOE ด้วยนะคนดู มากันต่อครับผมขออนุญาตลง Santa TV Man นะ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะทุกคนนะ มาดูกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะลงได้แล้วนะครับผม ก็คือ Titan Clover Man นะครับผม นี่นะครับ เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะ ผมจะลงข้างหลังแล้วกันนะครับโอ้ย ตรงนี้ดีกว่าคนดู เผื่อมันเท่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม โอ้ วางกล่องนี่มา ว้าว โอ้ ถ้าโดนกล่องระเบิดมันก็จะตุยนี่หว่าคนดู เดี๋ยวเรามาดู damage กันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงนะ มาดู damage นะครับผม 1,760 นะครับผม วงกว้างนะครับผม 25 นะครับผม cooldown 0.5 นะครับผม โอ้โหนะครับ เอฟเฟกต์ตัวละครนะครับ ออกมาจากหัวใจของหุ่นยนต์นะทุกคน แล้วมีการวาง lucky block ด้วย เนี่ยครับผมไม่ธรรมดา ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะครับผม โอ้โห ราคา 1,777 นะครับทุกคน นะเลเวล1นะ ผมว่าทำออกมาสวยเลยแหละ อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันโอกาส 0.1% อ่ะ มันไม่สวยมันก็ไม่ได้แล้วใช่ปะ นะครับผมแล้วทีนี้ผมจะลองอัพดู แต่รู้สึกว่าวงกว้างมันนิดเดียวเองนะคนดู แต่มันวางบล็อกไง ผมชอบมันตรงวางบล็อกนี่แหละ ดูดิ นะขออนุญาตอัพนะครับ เป็นเลเวล2นะครับผม เลเวล2เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม จะมี damage อยู่ที่ 1,760 rate 30 นะครับผม กว้างขึ้นมา 5 นะครับผม แล้วก็ cooldown 0.25 นะครับผม มีกล่องด้วยนะ กล่องยังเหมือนเดิมอยู่ ส่วนระยะการโจมตีนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่ มันก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน แต่แค่ตีไวเพิ่มขึ้น แล้วก็วาง lucky block ก็ถือว่า โหดไหมสำหรับผมเหรอ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะวาง lucky block แบบรัวๆก็ได้ ใช่ไหม ขออนุญาตอัพให้มันตันก่อนนะ เดี๋ยวจะได้แบบผมคิดว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ หรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง ต่อไปนะครับผมก็จะมาอัพนะฮะเป็นเลเวล3นะครับผมอ่ะ ทีนี้เลเวล3เราจะวาง2กล่องอ๋อมันมีกล่องไงมาถึงโหด แล้วเป็น Money Lucky Box อ๋อโอเคผมพอเข้าใจแล้วผมพอเข้าใจแล้ว ทีนี้นะครับ damage จะอยู่ที่ 3,275 นะครับทุกคน 3,275 rate 35 cooldown 0.25 เหมือนจะประมาณนี้แหละผมว่านะทุกคนนะ แล้วก็แบบวางกล่องนะ เออนะเอฟเฟกก็ยังยิงเหมือนเดิมนะ เหมือนจะแบบตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นตัวละครที่แบบว่าไม่เน้นโอ้ยมีเมื่อกี้มีกล่องแดง เหมือนจะแบบว่า damage ไม่เยอะ แต่เราจะอาศัยที่ damage กล่อง ใช่ไหมครับ หรือว่า passive ของมันนั่นเองนะครับ เห็นปะ lucky box ก็ปาไปเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่น50,000ต่อกล่อง ทีนี้เราจะอัพให้ตันเลยนะครับผมอ่ะ ทีนี้เลเวล4นะครับผม เห็นปะเนี่ยอ๋อมันเพิ่มแล้วเนี่ยคนดูเพิ่ม เลือดกล่องด้วยนะ ไม่ธรรมดานะทุกคนเลเวลที่4ก็ 5,170 วงกว้าง 40 นะครับ cooldown 0.25 นะครับทุกคน ผมก็ว่าก็ไม่ธรรมดาเลยแหละ นะครับ ระดับหนึ่งนะเอาคนดูเอาพูดตรงๆ ดูกันต่อนะครับผมมาดูกันต่อเลเวล5 อัพที่ 7,777 นะ เออ แล้วเลขสวยด้วยเหมือนจะเป็นเลเวลสุดท้ายหรือเปล่ามาดูกัน นะครับ ยังไม่หมดอีกนะครับเลเวล5นะครับ damage 6,760 วงกว้าง 50 นะครับผมอุ้ยก็กว้างอยู่นะ พูดถึงอะ cooldown 0.2 นะ ตอนแรกเป็น 0.25 แสดงว่าหายไป 5 อัพอีกนะครับ เป็นเลเวล 6 แล้วกัน ดูซิว่าจะตันที่เลเวลที่เท่าไหร่ เอฟเฟกก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะทุกคนนะ มันก็ยังเหมือนเดิม แค่วางกล่องเพิ่มขึ้นเป็น 90,000 เอง นะครับเลื่อน 90,000 แล้วก็มีกล่องเขียวเป็น money นะทุกคนนะ อัพครับผมเลเวล 6 นะครับ Titan Clover Man นะครับผมมีถึง 6 เลเวลด้วยกันนะครับมีอ๋อ มันจะวางกล่องเยอะขึ้นนี่คนดู หลังจากฉีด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 เสร็จแล้ววางกล่องเห็นปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้ เป็นแสน กล่องก็400,000โอ้ มันจะวางกล่องนะทุกคนนะ เออ มาดู damage ก่อนดีกว่านะครับผม damage 13,120 rate 55 นะทุกคนนะ และ cooldown 0.2 นะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะ ผมบอกเลยตัวนี้ ผมเน้นถ้าถามว่าตัวนี้โหดไหมโหดนะ ผมว่ามองระดับหนึ่งเลยว่าโหด เนี่ยคนดูมันวางกล่องได้อะ เออ ถ้าสมมติเรามี buff อะกล่องมัน buff ด้วยไหม น่าสนใจไหมทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงอีกตัวหนึ่ง เนี่ยคุณดูกล่องเยอะมาก แล้วเราเดินชนกล่องอะคือเราไปไหนไม่ได้เลยนะ เออ เออเขาสร้างเกมมาดีมากเลยนะคุณดู เนี่ย ถ้าเดินชนกล่องก็ตุยเหมือนระเบิดอะคล้ายๆระเบิดอุ้ยแล้วลูกอุ้ยอุ้ยคุณดูผมติด ผมติด เอาใหม่ก็ทำไงอะทีนี้ เมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อยนะทุกคนนะอ่ะทีนี้เรามาดูกล่องแดงนะครับ อยู่ที่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน180,000นะครับผมอ๋อกล่องเขียวจะอยู่ที่270,000นะครับ กล่องเหลืองจะอยู่ที่15,000นะครับผม โอ้ยโคตรเท่อะผมว่าอีเวนต์นี้ทำมาคุ้มมากๆอะนะครับผมเขาทำมาคุ้มจริงๆ ผมมองว่าทำคุ้มกว่าวาเลนไทน์นะ เป็นอีเวนต์ cover เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆ เขียวดำเนี่ย สวยจริงๆนะครับ เขียวมะนาวด้วย ผมแพ้เลยเขียวมะนาวเนี่ยดูการแต่งตัวนี่ผมก็ FC ของผู้สร้างนะคุณดูนะ เออนะ ผมก็ชอบสีเขียวอีก ชอบบวกชอบไปอีกเป็น double ชอบ อ่ะทีนี้เรามาดูในเกมกันดีกว่านะ <laughs> เนี่ยครับ ทีนี้เราวาง3ตัวแล้วดูดิกล่องแบบไปนู่นแล้วว่าคนดู มันวางแบบคุณก็มาดิครับ ผมก็พร้อมจะวางอะไรเงี้ย เออนะครับผมมาดูกันต่อผมจะวางอีกนะครับ ดูทีนี้ไม่ต้องไปไหนเลยทีนี้เต็มเลยทีนี้กล่องเต็มบ้านเลยทีนี้ <laughs> เอาลัคกี้ไปเลยน่าจะเดินนะครับผมไปครับผม ดูวางบล็อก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 วิถ้าตัวนี้เอาไปลง Endless อะครับทุกคนคิดว่ายังไง จะไม่ตึงเลยเหรอ ไม่ไป100กว่าเหรอคนดูใช่ไหมเออมี Endless มี hyper โอ้โห ผมว่าตึงนะครับผม
One week later.
ดูขนาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน Subscribe คืออะไรพี่กดติดตามครับผมอ่ะทีนี้เราก็อัพกันต่อขออนุญาตลงอีกหนึ่งตัวไหวไม่ไหวต้องไหวนะจังหวะนี้ไม่ไหวต้องไหวนะครับตอนนี้หลับไปแล้ว <laughs> โอ้โหดูฉีดครับผมฉีดครับผมวางกล่องเยอะๆหน่อยวางกล่องเยอะๆหน่อยเออวางกล่องเยอะๆหน่อยครับฉีดปาดครับผมชิลอยู่แล้วชิลอยู่แล้วเนี่ยแล้วเจอกับดักกล่องผมหน่อยเป็นไงโอ้โหเป็นแสนอะเลือดอะแต่เลือดมอนก็เป็นล้านเหมือนกันนะคนดูทำเป็นเล่นไปเนี่ยอย่างเงี้ยหน่อย10ร้อยพันหมื่นแสนเนี่ยโอ้โหล้านอะ1,800,000อะเนี่ยครับไป
2 hours later.
อ่ะจบแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Titan Clover Man Level 6 Damage 13,120 วงกว้าง 55 นะครับผม cooldown 0.2 นะครับผมถ้าลงจริงๆหรอผมก็คิดว่าช้านะครับก็ถือว่าลงในแมตช์ก็ถือว่าช้าอยู่นะครับแต่มันเหมาะสมสำหรับลงEndless มากกว่าตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้อาจจะช้าประมาณสัก1นาทีหรือ2นาทีก็ประมาณเนี้ยแหละถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าผมได้มาเยอะๆเดี๋ยวผมเอามาแจกคนดูในช่องนะถือว่าเป็นคำขอบคุณสำหรับคนที่ดูนะครับเสียสละเวลามาดูเนาะโอเคครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมขามุยบ๊ายบาย